โอเคครับ สวัสดีฮะ วันนี้กับผม TonkrAKunG Channel นะฮะผม แล้วก็จะมาเล่นเกมซื้อของ PB นะฮะ ซึ่งผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ผมก็กลับมาเล่นใหม่ ก็เลยจะมาซื้อของซื้ออะไรให้เห็นเหมือนคลิปก่อนๆนะฮะ ก็ของไม่มีมากนะ มาก็เริ่มเลย ไปที่คลังแสงก่อนเลยฮะ อย่างแรกที่ผมจะซื้อ คือคลิกครับ คลิก คลิก ผมจะซื้อ ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นปืน3วันนะฮะ ต่อไปคืออาร์ค ปึ๊บ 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 อ่ะ ต่อไป sniper นี่ผมใช้เป็น L115A1 Dolphin นะฮะ ครับก็ซื้อเลย แต่ว่าทำไมผมถึงซื้อ3วันฮะ เพราะว่า หยุดวันจันทร์ด้วยนะฮะ ก็เลยซื้อ <laughs> นี่แค่นั้นแหละ ต่อไปก็คือ ซองควง โอเค เรื่องปืนก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ ต่อไปตัวละคร ซึ่งผม บริหารเงินไว้แล้ว <laughs> นี่ ตัวผมจะซื้อตัวนี้นะฮะ ต่อไปเป็น ตำรวจ ผมก็จะซื้อเป็นตัวไหนดี เพิ่มสักหน่อยได้ตัวนี้ก็ดีนะ แต่มันก็แค่เป็น ชุด สวยๆ แค่นั้น แต่นี้แหละ ไม่เปลืองตังค์ฮะ เป็นไรมั้ง ส่วนพวกหน้ากากผมก็มี ในตัวผมอยู่แล้วนะฮะ นี่ ไอเทมอันนี้ผมต้องซื้อใหม่ อันนี้กดใช้เลย อันนี้1วันเอา3วัน1วัน2อันก็เป็น2วัน อุ้ยเกือบไหนอ๋อ โอเค50วัน เอ้ยไม่ใช่ รีสปอนวันหนึ่งก็เอา ต่อไปไปที่คลังแสงเหมือนเดิม ไปที่ไอเทม เราจะซื้อไอเทมเสริมแกร่งก็คืออันนี้ฮะ ปึ๊บ บวกไปเลย ก็100ซื้อไปเลย นี่อันนี้ก็ ดีนะฮะ ดูก่อน ครบหรือยัง3วันโอเค ต่อไปเป็นระเบิด ระเบิดขว้างผมจะใช้เป็น C4 C5 อ่ะซื้อเลย มีดแบบนี้ 2,600 พอเงินพอดี ส่วนไอเทมมีอยู่ 2,600 เอาไปซื้ออะไรก็ได้ อยากซื้อก็ซื้อ 2,000 อันนี้แล้วกันสุ่มไปเลย แป๊บนะ เราซื้อหรือยัง เริ่มงง มันงง ซื้อแล้ว ไอเทมที่เราจะซื้อ เฮ้ยหรือเราจะซื้อนี้ดีวะ750มีเราก็ไม่ได้ใช้นะ ใช้เป็นพอยต์ก็ได้ พอยต์หาง่ายกว่า โอเค ดู point แคท โอ้ยเอานี้แล้วกัน ได้อะไรเอ่ย7 วัน อันนี้ เอ๊ะอันนี้1 อัน ก็เลย1 วัน อัพ1 วัน นี่ เป็นระเบิดขว้าง พิเศษหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ เฮ้ย 7 วัน โหดีดีอันนี้ดี ใช้อันนี้ด้วย มาเล่นกันเลยดีกว่า อยากเล่นด่านมีดมาก โอเค ไม่มีระเบิดขว้างดีงาม ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่านะ เพราะผมปรับภาพเป็นกลาง ปกติผมปรับเป็นต่ำพออัดเกมนะ แต่พอผมเล่นผมจะปรับเป็นกลางๆหรือสูง จัดเป็นกับวันหยุดฮะ
Okay, let's go.
ไม่มันโดนแล้วมันไม่ตายวะ
Chain Slugger.
ตก พี่บอกกับเสียง เมาส์จะดังนะ คีย์บอร์ดมันเป็นอะไรนะ ที่มัน ทำให้เสียงดัง จำไม่ได้
Chain Slugger. Chain Slugger.
มีดนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ ลองมีดคู่ผมเล่นไม่เป็นนะ ว่าผมชอบเล่นแฟงเบดมากกว่ากับ CH 5007 นะ
Chain Slugger.
ลื่นดีนะ
Chain Slugger. Chain Slugger.
โหโดนลุม ไม่ค่อยชอบนะ มีดคุณนายอ่ะ มันบินได้ผมว่ามีดบินได้ ถ้าบินได้ควรบินได้ครั้งเดียวนะหรือสองครั้ง ไม่งั้นมันดูโกงไปอ่ะ หัวป่ะ เพื่อน เพื่อน
Chain Slugger.
ตก
Chain Slugger. Chain Slugger.
มาหลังกันเต็มเลย เกียร์นะแสบคุณนายอ่ะ โอ้โห ไม่ทัน นอนกันเลย โอเค เหลืออีก2 นาทีครึ่ง คลิปจะจบแล้ว เอ้ย แมตช์จะจบแล้ว คือ ดะมีดยมทูตเนี่ย มันโจมตีไกลนะ มันเลยโจมตียากหน่อย อุ๊ย ลืมดู
Headshot.
Red team win.
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่ง ก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ